นี่เรามาซื้อข้าวโพดนะ เขากำลังตัดข้าวโพดให้เราละสดๆจากไร่เลย ห้าฝักยี่สิบบาทค่ะ นี่เราได้มาแล้วหนึ่งฝัก น่ากินเนาะ ดูมีดซะก่อน เห็นฝีมือการตัดข้าวโพดไหมคะ บรรยากาศของบ้านของคุณป้าขายข้าวโพดนะคะ บ้านเธออยู่ติดถนนใหญ่แบบนี้ มีต้นไม้ใหญ่ๆ อันนี้ต้นไข่เน่านะ น่าอยู่เนาะ ที่เอนุกุก็จะไม่มีคนพลุกพล่านนะคะ ก็จะเงียบๆสงบแบบนี้ค่ะ นานๆรถจะผ่านมาสักคันหนึ่งนะคะ ขับรถที่นี่ไม่ต้องกลัวรถติดนะคะ ไม่เคยติดเลยค่ะ <laughs> นี่เออไร่ข้าวโพดมันดูดีมากเลยนะ คือตอนนี้ฝนตกทุกวันนะข้าวโพดสวยๆดูสิคุณป้าก็เข้าไปหักข้าวโพดให้เราอยู่กลางป่านู้นเลยนะคะ วันนี้เราซื้อสี่สิบบาทนะ เพราะว่าคุณป้าไม่มีแรงจะหักนะคะ คุณป้าเป็นช่างทำผมด้วย คุณป้าต้องมีลูกค้าทำผมรออยู่ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พระเจ้าอวยพรนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ